ก็เมื่อกี้ cast ไปของ part ที่ สิบเอ็ด นะครับ ไฟล์เสีย กลับมา cast ใหม่ครับ ก็ cutscene ก็ไม่อยากแปลครับ ก็ต้องแปล รู้ตอนจบแล้วครับ แต่ รู้วิธีการแก้แล้ว เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษนะ เดี๋ยว รอเวลาหมดเมื่อกี้ ลืมดู cutscene นะ โอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่งรอใจเย็นเมื่อกี้ อย่างเซ็งครับ ต้องมาอัดใหม่ โอเค นี่เราก็มาที่พิพิธภัณฑ์สำเร็จแล้วนะครับ อ๋อเมื่อกี้ก็ตัดฉากตอน เดินไป ก็มีคำพูดเล็กๆน้อยๆก็ ไม่ก็ให้ข้อคิดเกี่ยวกับคดีนะครับ อืมนี่อย่างเซ็งเลย โอเค นี่เจอเร็กซ์ กับจอยนะครับ จอย โรแนนช่วยด้วย
Another step.
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
No, not you, Rex.
ไม่ ไม่ใช่นายนะเร็ กซ์
This has nothing to do with her, Abigail. Oh,
เธอไม่มี นายไม่ได้เกี่ยวข้องกับเธออาบิเกล
but it does. For three hundred years, we have executed the witches who corrupt our fair city.
แต่ว่า การที่ทำ สามร้อยปีที่ฉันถูก ถูก เชือดด้วยด้วย
Those who try to mask their demonic contract
ข้อปักปำที่หาว่าฉันเป็น แม่มดเพื่อ
and leverage powers they should never possess.
ที่ทำลาย เมืองนี้
Just like you have. Don't you dare compare me to her!
อย่าเปรียบเทียบฉันกับเธอนะ ใจเย็นจนใจเย็น
Put your hands up!
ยกมือขึ้น ช่วย ด้วย
Don't do anything stupid.
เฮ้ยอย่าทำอะไรโง่ๆ ยกมือขึ้น ก็สู้ไม่ได้หรอกครับ อาบิเกลเป็นผีนะ ซุป เขาไปสิงร่างพี่หัวล้านยิงเพื่อนยิงตัวตาย ด้วยความรวดเร็วกลับมาสิงเร็กซ์เหมือนเดิม จับจอยขึ้นมา
Rex, you piece of shit.
เร็กซ์ไอ้บ้าเอ้ย นายทำอะไร แต่พื้นดินก็ เป็นมือนะ มือมาเลย เธอเป็นคนทำสินะ
Want you getting closer to the truth.
ฉันไม่อยากให้เธอเข้าใกล้ความจริง โรแนน ทำสักอย่างสิ โอเค ก็ถอยออกมาก่อนนะ
Hold tight, kid. I'm on my way.
รอก่อนไอ้หนู ฉันกำลังจะไป ถอยออกมาตั้งหลักก่อน โอเค เราเดินอย่างใจเย็นครับ ลามีอยู่ โอเค ทางนี้ไม่ต้อง สิงจอย หาวิธีการช่วยจอยนะครับ ก็ผมก็ ตอนที่อันนี้ผมก็ลองไปเรื่อยๆ แต่สิ่งที่ช่วยได้จริงคือ ตอนที่ จอยตะโกนนะครับ แล้วก็วิญญาณของเราก็กระเด็นออกมาจากแมว จริงที่เรียกมาจากจอย กรีดนี่ เหมือนนึกถึง Queen of Pain ใน Dota เลยครับไอทีนี่ตายกันหมดยกทีมเลย แล้ว จอย ก็สลบไป
It's over, Abigail.
มันจบแล้วอบิเกล ดูหน้าหน้านี่เป็นตูดเลย ก้อนอือเลยทีเดียว จะหยุดอบิเกลอย่างไร ก็จับแขนนะครับ ดึงย้อน flashback ของความทรงจำอบิเกลกลับมา อันนี้
The time is upon us, Abigail Williams.
เวลาถึงมาถึงแล้วอบิเกลวิลเลียม
No.
You scourge of Salem, it is time to pay for your sins!
ไม่ เธอ ทำลาย Salem นี่ถึงเวลาที่เธอจะชดใช้กรรมของเธอแล้ว
Be happening. You want to use memories against me?
นี่ เธอใช้ความทรงจำของนายกับฉัน
You can play at that
นายคิดว่านายทำได้คนเดียวเหรอ ย้อนความตาย ปั้งหนึ่งเจ็ดนัดนะครับ
I know the truth about your death,
ฉัน รู้ความจริงกับ
but I still don't know the truth about mine.
ความความตายของ เธอแล้วและของฉันล่ะ นายใช้เล็กซ์เพื่อฆ่าฉันไหม
Did you use Rex to kill me?
นายใช้เล็กซ์เพื่อฆ่าฉัน ใช่ไหม
Rex was my most influential,
มันเป็นความเกี่ยวข้องมากที่สุดแล้ว ได้รับค วามชื่นชมนับถือมากที่สุด
the most respected, most feared official in town.
ถูก กลัวมากที่สุดใน เป็นตำรวจที่น่ากลัวที่สุดในเมือง
Of course I did.
ใช่แล้ว ฉันใช้เขา โอเค อบิเกลใช้เล็กซ์เพื่อฆ่าฉัน น้องเขยฉันเอง เล็กซ์เป็นผู้ มันได้ไง
How could Rex have done it?
เล็กซ์ ทำได้ไง
Rose's killer had blue eyes.
คนฆ่าโรสตาสีฟ้าไม่ใช่เหรอ ย้อนแตะผัดกัน แตะนะครับ
I didn't use the same killer for every murder.
เหมือนเล่นงัด ข้อ ฉันไม่ได้ใช้ฆาตกรทุกคนในการฆาตกรรมทุกครั้งสักหน่อย
Baxter.
แบ็กสเตอร์นั่นเอง อบิเกลใช้แบ็กสเตอร์ในการฆ่าโรสนะ ทำไมต้องเป็นแบ็กสเตอร์
Why did you kill Baxter?
ทำไมต้องฆ่าแบ็กส
I eventually kill all the killers I use.
เตอร์ ฉันฆ่าฆาตกรทุกคนที่ฉันใช้ โดยเฉพาะคนที่ใกล้จะรู้ความจริง
Especially the ones who get close to the truth.
โดนฆ่าปิดปากนี่เลย เกล โอเค ทำไมต้องฆ่าฉันล่ะ
I wasn't close to the truth in the apartment.
ฉันไม่ได้เข้าใกล้ความ จริงกับนายพาร์เมนเลยนะ
I wasn't one of your killers. Why did I have to die?
ฉันไม่ได้ใช้เป็นเป็นถูกใช้เป็นฆาตกรของฉันของเธอด้วย ดูมันยิ้มดูมันยิ้มหน้าเตะจริง ยิ้มดึงขึ้น อ้าว ที่วิญญาณ ผมชื่อลืมชื่อ กลัวโรแนนเพราะโรแนนเป็นคนฆ่านะ
No.
ไม่นะ
I wouldn't.
ฉันไม่เคยทำนะ โหดูหน้ายิ้มนี่หน้าเตะ
No, no, I...
ฉันไม่ไม่ ไม่ฉันไม่เคย
I wouldn't. How could I?
ฉันจะทำไปทำไม ดูมอง ยิ้ม นี่หน้าไปโตเลย
You made me kill her.
เธอทำให้ฉันฆ่าเธอ ไอ้สัตว์เลวสัตว์เลวจริง ไม่ทำให้มือตัวเองเปื้อนนะโอ้โหดูมือมือนี่จับเลยครับ เอามามาจับไหลได้ละ
If I'm going out,
ถ้าฉันจะลง
you're coming with me.
นรก เธอต้องมากับฉันด้วย จับเลยไม่ต้องปล่อย ไม่ต้องปล่อยครับ หลังนี้นี่ไปเลยไม่ต้องปล่อย อ่ะล่วงเรียบร้อย ปล่อยฉันไป Let it go Let it go โอเค โดนแนนรอดมาได้เฉยนะ จับอาบิเกลลงไปแทน ลงนรกเรียบร้อยแล้ว ก็ เกมนี้สอนให้เรารู้ว่านะครับทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะครับ ก็การฆ่าคนไม่เคยช่วยอะไรนะการฆ่าคนก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีเหมือนกัน ความผิดย่อมไม่ลบล้างด้วยความผิดนะ ก็ จอยก็รอดนะ ก็แล้วก็การตัดสินความผิดของใครก็ควรดูให้ ตริตรองให้ไถ่ถี่ถ้วนนะครับว่าใครผิด จริงใครไม่
We all got a dark side.
ผิดนะ พวกเราย่อมมีความด้านมืดของตัวเองบางทีก็โผล่มาแวบๆบางทีก็ไม่มี
Sometimes obvious, sometimes not. If we're lucky,
แต่พวกเราโชคดี
we keep our dark side hidden.
พวกเราซ่อนด้านมืดของเราไว้ ด้วยกฎหมาย
By law, Rex was a killer.
เล็กซ์เป็นกฎหมาย เป็นคนฆ่า
The law doesn't always see the truth.
แต่บางครั้งกฎหมายก็ไม่เห็นความ จริง
Fortunately, Joy did.
แต่จอยเห็น
She would never press charges.
เธอไม่เคยจะเคยไม่คิดจะแจ้งความ เธอบาง
She might even help Rex cover his tracks.
บางทีเธออาจจะช่วยเล็กซ์ในการปกปิดร่องรอยของเขาก็ได้
One thing's for certain.
แต่ความความจริงหนึ่งหนึ่งอย่างหนึ่ง
She's a better person than I was at that age.
เธอเป็นคนดี กว่าที่ฉันเคยเป็นในอายุในอายุเท่ากัน
A kid who deserves forgiveness.
ไอ้หนูนี่คนได้รับการ อภัยโทษ
She's paid her dues.
เธอได้ใช้ความผิดของ เธอ
Committing a few small crimes searching for your mom, what?
ในการ ทำ ที่
Even the coldest cops would forgive those.
ที่ อะไรนะความผิดเล็กน้อยเพื่อหาแม่
Mom!
สายจอยก็เจอแม่นะ
Hasn't been a Bell Killer murder since the night Abigail met her final end.
หลังจาก ที่ เบลคิลเลอร์ถูกจับไปแล้ว
But the case never officially closed.
อาบิเกลก็พบกับจุดจบและคดีนี้ก็
But memories fade, time heals.
ถูกปิด ความทรงจำของฉันเริ่มหาย ไป
With luck,
เวลา ช่วยเยีย
Salem will move on and find peace.
เยียวยาความเจ็บปวด
Death repays debts, my father always said.
และ การคำอย่างที่ผมพูดนะครับ
And forever I believe that.
ก็ พ่อของฉันเคยพูดว่าความ ตายไม่เคยลบล้างความผิด
But truth be told,
ฉันก็เชื่อเหมือนกัน
this life ain't over until you're honest about what you owe.
ความจริงควรถูกเปิดเผย ความโหนี่ แปลยากเหมือนกัน
Set everything right. Settle your debts.
จัดการความผิดของนายซะ แล้วค่อย ไปต่อ
Only then can you move on.
ก็ Salem ก็สงบสุขนะ ไม่มี Bell Killer แล้ว โรแนนเออเสียงจูเลียนะ
Hmm?
ก็ happy ending ครับ Bell Killer ถูกจับหมายถึงลงนรกนะ ก็โรแนนก็พบกับจูเลียอีกครั้ง ก็จบโปรเจกต์นี้ครับ ยาว ยาวมาก ยาวจริงๆ เหนื่อยมากเลยบอกเลย cast โปรเจกต์นี้นี่ เหนื่อยที่สุดเท่าที่เคย cast มาแล้ว ก็จบมาอยู่ไม่กี่โปรเจกต์เหมือนกันอันนี้เป็นโปรเจกต์ที่ยาวที่สุดที่เคยทำมาครับ ไม่นับ Resident Evil ที่มีหลายตอนนะ อันนี้ไม่จับเป็นเนื้อเรื่องเดี่ยวยาวๆเลย ปิดคดีได้แล้วก็ปกติผมจะพูดคลิปหน้าไปเจอกันใหม่คลิปหน้านี่ก็เอาไว้เจอกันใหม่โปรเจกต์หน้านะครับ อันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันโปรเจกต์หน้า สวัสดีครับ